รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยศูนย์แรงงานอำเภอจะแนะ ผลการให้บริการด้านแรงงานเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดเชิงปริมาณจำนวน ห้าร้อยสี่สิบแปด คน ห้าสิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพจำนวน สามร้อยสิบสาม คน ห้าสิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านจัดหางาน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านการจัดหางาน ตำแหน่งงานว่างจำนวน ยี่สิบสี่ คน ขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานจำนวน สิบเก้า คน ด้านประกันสังคม ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านสิทธิประโยชน์ประกันสังคมจำนวน หกสิบ คน ชี้เป้าจำนวน สามสิบ คน สมัครใหม่จำนวน สาม คน เบิกสิทธิ์จำนวน สอง คน ด้านฝึกอาชีพ กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง กลุ่มอาชีพมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนจังหวัดนราธิวาสหลักสูตร การส่งเสริมและสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์จากผ้าบาติกระหว่างวันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการกลุ่มสตรีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไอบือแตหมู่ที่ สี่ ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานเพื่อยกระดับรายได้ให้พ้นเกณฑ์ความยากจนในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสหลักสูตร การออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสุนทรฤทธิภักดีชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานเพื่อยกระดับรายได้ให้พ้นเกณฑ์ความยากจนในพื้นที่อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส หลักสูตร การทำน้ำพริกสมุนไพรวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาอเนกประสงค์ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแอแจหมู่หนึ่ง ตำบลผดุงมาตร อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส โครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานหลักสูตร การทำกระเป๋าจากผ้าปาเต๊ะวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการชรบบ้านริแงหมู่สาม ตำบลผดุงมาตร อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส โครงการพัฒนากำลังคนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมภาคการเกษตรและการขนส่งโลจิสติกส์ภาคใต้ชายแดน หลักสูตร การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยการแปรรูปวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาอเนกประสงค์มัสยิดบ้านยะอหมู่หนึ่ง ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส กิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งและสุขภาวะในการทำงานแก่แรงงานนอกระบบ รวมแรงงานสูงอายุและแรงงานพิการ หลักสูตร การจัดทำยาสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาหม่องไพลน้ำมันนวดไพลพิมเสนน้ำ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านรือเปาะหมู่สี่ ตำบลดุทรงยอ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ